สวัสดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนพี่น้อง จะพาเข้าสวนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเลยนะทุกคน วันนี้แม่น้องไอติมจะมาแบบ เราปลูกทุเรียนขึ้นแล้ว เรามาปลูกทุเรียนแล้ว เราจะทำอะไรให้ทำเงินให้มันได้ผลผลิต ก่อนทุเรียน วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมานะ โคกทุเรียนของเราเนี่ย เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 ปีนะทุกคน เพราะว่าทุเรียนเราปลูกตรงนี้เพิ่งจะได้เพราะ 2-3 เดือน และคราวนี้แม่น้องไอติมก็เลย ได้พริก พริกนี่จะเป็นพริกขี้หนูนะทุกคนแบบเนี้ย พริกขี้หนูแม่น้องไอติม ก่นลงมา ก็จะว่าพริกขี้นกก็ได้ น่าจะเป็นนกนะทุกคน ถ้าพริกขี้หนูมันก็เม็ดมันเล็กนะ เขาน่าจะพูดว่าพริกขี้หนู แต่ว่าสุดท้ายน่ะแม่น้องไอติมเห็นน่ะ นกมันกินแล้วมันมาขี้ไง ที่จริงมันต้องเรียกพริกขี้นกนะทุกคน แต่ว่าเม็ดมันเล็กเขาอาจจะเปรียบเทียบอย่างนั้น แต่ว่าหนูเขาไม่ได้กินแล้วเขาไม่ขี้ให้เราเห็นนะ แต่เป็นพริกขี้นก เขามากินใส่ แล้วเขาก็ไปขี้ใส่ต้นมังคุด พวกป่ามังคุดน่ะ แล้วแม่ซึ่งก็แม่น้องไอติมก็เห็น เลยจะเอามาปลูก ปลูกตามโคกทุเรียนที่เรา จะ ปลูกเป็นรายได้เสริมมาทุกคน คือว่าอันนี้เราจะเป็นรายได้เสริมก่อนที่ว่าทุเรียนเราจะออก เป็นลูกเราก็ต้องหารายได้เสริม ให้กับเราพอได้กิน พอได้ใช้ ใช้จ่ายในครอบครัวนะ เอานี่แม่น้องไอติมจะเอามาปลูกนะทุกคน นี่ การปลูกเราก็จะปลูกข้างๆโคกนะ ปลูกก็เราปลูกหน้าฝนนี่แหละทุกคน เพราะว่าฝนตกลงมาเขาก็ได้กิน แต่เวลาที่ฝนไม่ตกเราก็ให้น้ำในโคกทุเรียนเนี่ยเขาก็ได้กินและอาจจะมีพริกขี้หนูและพริกจินดา พริกจินดาก็มีแม่น้องไอติมก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวรอให้มันขึ้นราบขึ้นรูปขึ้นร่างก่อน เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะ เอามาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้เรามาปลูกพริกกันนะทุกคน คืออันนี้คือ รายได้เสริมค่าปลูกติ้งได้เงินติ้ง ไปตามดูกันเลย เพราะตอนนั้นแม่น้องไอติมก็ไปปลูกไว้อยู่ในสวนของแม่น้องไอติม ว่าอย่างนี้แหละทุกคน แตกออกมาเป็นตอนนี้เป็นพุ่มหน่อยแล้วล่ะ แตกออกมาแล้ว ดูเหมือนจะไม่ฟื้นนะพริกขี้หนูนี่ทุกคน ขนาดรากเขาโตแล้วนะ เขาโตแล้วเราเอามาปลูกอ่ะ เราก็มาตัดรากแต่งรากเขาออกเนี่ยทุกคน เนี่ยเขายังไม่ตายเลยนะ เนี่ย เขาขึ้นมาได้เฉยเลย ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่ขึ้นเนี่ย ถ้าเราไปซื้อเขาก็ต้นละประมาณ5 บาทแล้ว เราก็เก็บเอาในสวนของเรานี่แหละ เอามานี่เราเก็บมาปลูกกันทุกคนมาปลูกตรงนี้กัน ไอ้ตัวไหนที่มันก็มีมากนะทุกคนเพื่อนๆ บางต้นมันก็รอด บางต้นก็ไม่รอด มันก็มีมั่ง ไม่ใช่ว่ามันจะรอดทุกต้นนะพริกเนี่ย ขนาด พริกที่ว่าทนจริงๆนะ บางครั้งมันก็ยังไม่รอดเลย ทุเรียนก็กำลังออก กำลังแตกใบ ทุเรียนก็กำลังแตกใบทุกคน เนี่ยรากเขา เขาแตกใบอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาเดินแล้ว นี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่หนวด หรือพ่อน้องไอติมลุยสวนน่ะ เขาก็น่าจะมาฉีดยาพ่นยาบำรุงแล้วก็ ยาฆ่าเพลี้ยไฟนะทุกคน เนี่ย แตกยอดมาสวยเลย อย่างเงี้ยแล้วก็เติมปุ๋ยเติมยาเข้าไปเลย เติมปุ๋ย ข้างล่างนี้เราก็เติมไปแล้ว พอใบเขาแก่เริ่มแก่แล้วก็มาเติมปุ๋ยข้างล่างอีก แต่ช่วงนี้ฝนมันตกเนาะมันจะแฉะหน่อยนะทุกคน ดูข้างล่างนี่เหยียบลงไปนี่ดินหล่มเลยนะ ตอนนี้เราก็ปลูกไป ใกล้จะสุดแถวแล้ว มาช่วยแม่ปลูกเหรอ ตอนนี้ก็ดูไปก็คง <laughs> นี่ทุกคน ก็รอให้ตั้งตัวเมื่อไหร่แล้วแหละ เขาถึงจะดูเป็นรูปเป็นร่าง แต่ทุเรียนก็ แตกอ่อนรุ่นนี้ค่ะไม่ได้ใบรุ่นนี้นะทุกคนพลาดโอกาสเลยเนี่ย เพราะว่า เขาแตกใบช่วงนั้นในช่วงเวลาที่เราไม่มีเวลามาป้องกัน โดนหนอนกัดใบหมดเลย ใบรุ่นนี้นี่ออกรุ่นนี้ถ้าฝนมันตกก็ เนี่ยกำลังออกนี่ใบแทงเลยเนี่ยถ้าเติม ปุ๋ยเติมยาทันนะ ก็อาจจะ ได้ใบรุ่นนี้ แต่บางต้นเขาก็แก่แล้วนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ทุเรียนน่าจะ ขาดสารอาหารทุกคน เพราะว่าเวลาเขาขึ้นไปแล้ว เขาไม่พุ่งเลย เนี่ย ตอนนี้เราก็ปลูกมาถึงนี่แล้วก็ได้ยินเสียงนก นกกระแตแวดนกกระแตแวดทุกคน เขาน่าจะไข่เขาน่าจะพักลูกอยู่แถวเนี้ยนะ พักลูกเขาเป็นนกอ่ะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนั่นแหละ เขาก็ห่วงลูกเขานั่นแหละ เขาก็เลยร้องว่าอย่าทำลูกฉันนะ ไม่ทำหรอก ใครจะไปทำล่ะ เราก็อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว มาห่วงกระแตแวดกระแตแวดนี่นะ เพราะว่านกกระแตแวดเนี่ย ใครได้หมอนเขานะเขานอนเขาจะนอนหงายท้องอ่ะทุกคน แต่เราก็ไม่เคยเห็นหรอก ได้เขาจะมีเอาหินมาทำหมอนเขาว่าอย่างนี้ เอาหินมาทำหมอนเขา ถ้าใครได้ไปก็จะเป็น โชคดีอ่ะ โชคดีมีโชคทำอะไรก็ค้าขายก็ขึ้น มาปลูกต่อกันเลย ตอนนี้ก็ตะวันกำลังจะคล้อยลงแล้วนะทุกคนกำลังจะได้เวลาที่ มืดมืดอีกแล้วนะคะ ใกล้เวลาจะได้พักผ่อนอีกแล้ว อ้าวทุกคนนี่แม่น้องไอติมจะพามาดู ปลูกทุเรียน หนึ่งมาต้องทำใจ สองมาก็คือ ต้องทำใจอีกเหมือนเดิมทุกคนเห็นไหม นี่ ยังไม่ถึงไหนเลย ยังไม่ได้นั่นเลยปลูกลงไป ใกล้จะตายแล้วเพื่อนๆอันนี้คือไม่ขึ้นเลยแหละ ดูเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็ ใบเขามันไม่พุ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆต้น ต้นนี้นะทุกคน ไอ้ต้นนี้ก็ ท่อมได้เลย เอามาปลูกใหม่ได้เลย อย่ามัวแต่เสียเวลาอ้าว ก็คือปลูกใหม่ได้เลยทุกคน ก็ แปลงนี้ปลูกอยู่100 กว่าต้น มันก็จะสลับกันทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะตายหมดนะทุกคนพูดถึงอะนะแต่เราก็ต้องทำใจไอ้ตัวที่เขาเนี่ย เขาฟื้นไปเนี่ยเขาก็มีเยอะเนี่ย นี่แต่ว่าเขาเป็นเริ่มแบบ น่าจะรากเขาไม่เดินนะน่าจะเป็นรากเน่าเลยแหละถ้ารากเน่าก็เลี้ยงลำเลียงอาหารขึ้นกินไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน อันนี้ก็คือ ถอนทิ้ง เอายามาฆ่าเชื้อโรยปูนขาวแล้วก็ปลูกใหม่ได้เลย สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยทุกคน ขอจบเพียงเท่านี้โชคดีมีเงินใช้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดี